ใครโดนขังอยู่ในนั้นเหรอ ใครโดนขังอยู่ในนั้นน่ะ ไปดูซิว่ามีใครโดนขังอยู่ หมีมองคนหรือว่าคนมองหมี หัวล้านเหม่งเลย ชินซี ชินซี หมีตายหมีตายแล้ว หมีตายเหรอ ยืนดูหมีตายเหรอลูกฮะ อย่าปล่อยมือนะ ทำอะไร เฮ้ย พี่หมีตายแล้วน้องจินพี่หมีตายแล้วน้องจินต่อยพี่หมีตายด้วย แม่เลิกเล่นแล้วนะ